ภาษาอีสานมื้อนี้เสนอคำว่าซูนคิงหรือว่าซูนกันคำว่าซูนกันหรือว่าซูนคิงหมายถึงการแตะเนื้อต้องตัวกันนะคะซูนคิงนะคะเอามือไปจับซูนคิงโดยเฉพาะสมัยก่อนเนาะผู้หญิงกับผู้ชายหรือว่าบ่าวสาวนี่เขาจะบ่ให้ซูนคิงกัน เพราะว่าถ้าซูนคิงกันก็จะมีการปรับกันไหมเสียเงินนะคะผู้ชายถ้าไปจับมือถือแขนเนาะเขาบอกว่าไม่ได้นะคะมีการปรับไหมนะคะถือว่าไม่ให้เกียรติผู้หญิงนะไม่ให้เกียรติผู้หญิงบ่ให้ซูนกันนะคะบ่ให้ซูนคิงกัน ซูนคิงเนี่ยก็คือจับหรือว่าแตะสัมผัส อีกคนคนหนึ่งนะคะถูกเนื้อต้องตัวนั่นแหละค่ะคำว่าซูนคิงคิงก็คือร่างกายนะคะ ซูนก็คือแตะต้องเนาะค่ะสมัยก่อนนี้แตะต้องกันไม่ได้เนาะมีการปรับไหมแต่ปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าธรรมเนียมแบบนี้มันจะ หายไปแล้วเนาะไม่มีการปรับไหมแบบเหมือนแต่เมื่อก่อนนะ ค่ะคำว่าซูนคิงหรือว่าซูนกันก็คือการแตะถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะ เดี๋ยวบอกว่าจะไฟฟ้าช็อต โอเคค่ะสวัสดีค่ะ